คุณจตุพรล่ะคะวันนี้เอาเรื่องอะไรบ้างดีคะ
คือที่พี่นกเขาอธิบายความเนี่ย เพื่อเห็นว่าสถานสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย
อืม
กำลังที่จะเกิดขึ้นจริงทั้งนั้น
อืม
ทั้งภายในและภายนอก เอาภายในเราก็หยุดยั้งยากมากนะ
ใช่
เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย เป็นตายอย่างไร เขาก็ต้องเอาให้ได้
อืม
อืม
เพราะนี่นะครับ มันไม่มีคำอธิบายอื่นใด นอกจากคำว่าผลประโยชน์
อืม
ทั้งทับซ้อน ทุจริตเชิงนโยบาย เพราะฉะนั้นเมื่ออำนาจที่ผ่านการลงทุนมา ก็ต้องการเอาผลประโยชน์ตอบแทน นะครับอย่างล้นพ้น แต่ผลประโยชน์ดังกล่าว คือความหายนะของแผ่นดินทั้งสิ้น ในเวลาที่คนไทยเนี่ยนะครับยังไม่มีความเข้าใจ หมายถึงคนไทยจำนวนหนึ่ง ว่าจะต้องมีความรักชาติบ้านเมืองอย่างไร ผมก็พยายามอธิบายตั้งแต่ต้นว่าการขัดขวางความต้องการในยามที่เดือดร้อนของคนเนี่ยมันยากที่สุด แต่พยายามที่จะเสนอทางออกให้ดีที่สุดก็คือว่าให้เป็นเงินสดเสีย เพราะอย่างน้อยก็หนึ่งหมื่นก็คือหนึ่งหมื่น แต่ว่าถ้าเป็นเงินดิจิตอลปลอมๆเนี่ย หนึ่งหมื่นเท่ากับสองพันเท่านั้นเอง และเราต้องไปใช้หนี้กันสามหมื่น
อืม
โครงการเนี่ยนะครับคำสองที่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าทำไมคอนโด พร้อมที่ดินเก้าสิบเก้าปีขยายเพดานจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเนี่ย เพราะผลประโยชน์มันรอ คือถ้าไม่มีโครงการดิจิตอลเนี่ยมันก็ไปเดินโครงการนี้ยากมาก เดินได้แต่ยาก
อืม
เคี้ยวยากในเวลาอันจำกัด
ค่ะ
เพราะว่าต้องฟอกเงินเข้าสู่ระบบเงินดิจิตอลไปแปลงซะก่อน แล้วค่อยมาคายมาเป็นเงินบาท
อืม
โดยที่ชาติไม่ได้ประโยชน์อะไร ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ กรณีที่ของสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาจะบวกถ้าเป็นคนต่างชาตินี่เขาบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที
อืม
นะครับแต่ของเราไม่มีเรื่องนั้นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่ได้มันก็เห็นตัวเห็นตนอยู่แล้วว่า บ้านเมืองไม่ได้ผลประโยชน์ เรื่องบ่อนเนี่ยนะครับออกลายชัดเจน
อืม
ค่าค่าแรกข้าว ห้าพัน ล้าน
อืมค่ะ
และที่เหลือก็จ่ายเงินปีละพันล้านสามสิบปีนะ สามหมื่นห้าพัน ล้านกับผลประโยชน์ไม่รู้กี่ล้านล้านต่อที่นะ
เออ
ในระยะเวลาสามสิบปี มันก็เหมือนการเช่าที่ดิน นะครับ ยี่สิบบาทต่อสิบห้าปี
อืม
เพราะว่ารัฐนี่จะได้น้อย แต่ไอ้ที่ไม่ใช่รัฐที่เป็นคนมันก็จะได้มาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงินแรกเข้าเนี่ย นะครับ ห้าพัน ล้านเนี่ยแต่ว่าของจริง นะครับถ้ามีกระบวนการตรวจสอบมันคือจำนวนมโหฬารมากกว่านี้มาก
ใช่
เพราะมันคือผลประโยชน์ และการล็อกตัวเลขไว้ที่ปีละพันล้านเนี่ย
อืม
แทนที่ว่าล็อกตามตัวเลขที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม ใช
อืม่
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันเห็นผลประโยชน์เพราะนอกจากบ่อนแล้วมันยังมีโรงแรมสถานบันเทิง
ใช
อืม
อบายมุขครบทุกรูปแบบ
่
ใช่
นะครับ ดิวตี้ฟรี
อืม
อืม
คือผลประโยชน์อื่นใดเนี่ยมันมันมากมายในแต่ละแห่ง
ใช่
แต่ว่ารัฐได้เท่านี้
อืม
สามสิบปีได้ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
นะครับกับไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมาเอาไปเป็นล้านล้าน
อืม
ต่อหนึ่งแห่งนะ
อืม
แปดแห่งก็ลองคูณกันดูในระยะเวลาสามสิบปี
อืม เออแล้วในแต่ละปีอ่ะที่มันยอดเงินมันเพิ่มขึ้นไปเนี่ยแต่รัฐคงที่อยู่ที่ปีละพันล้าน
เราเป็น นะครับเป็นประเทศที่ คือมันความจริงก็คือว่ามันไม่ได้โง่นะ
อืม
แต่ว่าทำแล้วให้เหมือนคนไทยทั้งชาติมันดูโง่ยังไงไม่รู้อะ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ปล้นแล้วปล้นอีกปล้นต่อ ถ้าถามว่ามันจะหยุดได้ยังไง หรือแม้กระทั่งโครงการที่สี่แลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับซ่อนที่สามแสนไร่ แต่ละเรื่องราวมันยากไง ไอ้ที่วางแผนจะต้องขังผมให้ได้อยู่เนี่ย
อืม
นะครับทั้งที่ผมก็ไม่รู้จะสู้อะไรกับมันนะ
เออ
คนเนี่ยนะครับประชาชนก็ไปนัดทางโซเชียลมีเดียวันที่สิบเก้าสิงหา
อืม
ทั้งที่ผมยังไม่ได้นัดเองทีนะ
อืมอืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับ อารมณ์ของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าเขามีความเข้าใจ และมีความรักชาติบ้านเมืองยกเว้นในคนชั่วบางรายเนี่ยนะครับไอ้ความดักดาน นะครับความน่าโง่และความและความชั่วตัวตนทั้งหลายเนี่ย นะครับโดยไม่นำพาซึ่งผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองมันก็ยังมีอยู่นะ
มีมี
คือนอกจากรัฐและประชาชนควายควายพวกนี้เนี่ย
อืม
นะครับที่พร้อมให้ประเทศนะครับเกิดความหายนะกันทั้งปวงเนี่ย ที่ต้องพูดแรงๆก็คือหมายความว่ามันก็ไปปั่นกันอยู่นะ มีจำนวนไม่กี่คนนะครับหนึ่งชื่อนะครับจะหนึ่งจะร้อยเพจร้อยร้อยชื่อก็ตาม
อืม
จะใช้ เอ ไอ หรืออะไรก็ตามผมดูก็เห็นปั่นๆอยู่ คือหมายความว่าถ้านะครับยอดคนดูเข้าไปมากๆไอ้พวกนี้ไม่กล้า
อืม อืม
แต่ว่าถ้ายอดคนดูไม่มากเท่าไหร่พวกนี้จะสวมไปอาละวาดเลย
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำเดิมๆซ้ำๆนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะกันอย่างนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าคนไทยเนี่ยไม่หูตาสว่างเนี่ย พวกเราไม่รู้จะสู้ยังไงนะเนี่ย
อืม
นะครับและเราเองก็เห็นว่าพวกนี้รุกทุกที่
อืม
นะครับสื่อบางสำนักเนี่ยเขาก็ถูกยึดก็เป็นที่เรียบร้อยกันเสียด้วยซ้ำและนี่นะครับไอเราประเภทพอสู้ก็ไม่มีแรง นะครับแล้วก็ มันก็กลัวเกินไปผิดปกติวางแผนขังสิ นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เขาทำนั้นเนี่ย คือถ้าเขาต้องการหยุดยั้งเราเนี่ย เพื่อประโยชน์ชาติบ้านเมืองนี่ผมไม่ว่าสักคำเอาไปเถอะ อย่าเอาชีวิตหรือเสรีภาพตามสบาย แต่นี่ว่าคุณกำลังจะทำผู้ยี่ผู้ยำกับชาติบ้านเมือง ผมถามหน่อยว่า นะครับคนที่มีหน้าที่ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลย ว่าดิจิตอลดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับไม่ว่านี่ครับอัตราแลกไปกลับ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไปไปสามกลับสามเนี่ยแล้วก็มูลค่าสินค้านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันผลประโยชน์ทับกันไปทับกันมาเนี่ย นะครับเกินกว่าสี่แสนล้านนะ
อืม
คอนคอนโดเก้าสิบเก้าปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสี่ล้านล้านนะ นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องบอลนี้ออกไลน์เลย นะครับประชุมวันหยุดด้วย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะหยุดเรื่องนี้กันยังไง เพราะมันลามประชาชนเนี่ยถูกสร้างให้มีความยากลำบาก
ใช่ค่ะ
ทำให้ประชาชนไม่มีแรง ในการที่ปกป้องชาติ และใช้พวกนี่นะครับที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวไม่กี่คนเที่ยวปั่นอยู่นั่นนะ นะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่แล้ว นะครับพอเถียงอะไรไม่ได้มันก็ด่าคางคกบ้างให้คอบ้างนะครับให้ไปให้ไปขังบ้างขณะที่ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรกันทั้งนั้น คือความรักชาติบ้านเมืองของคนเหล่านี้ในแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็บอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าการต่อสู้เท่านั้นแหละที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองไว้ได้และไม่รู้จะใครพึ่งใครนะ นี่ผมก็วาดหวังวันที่สิบสี่ นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย สี่วันข้างหน้าเนี่ย ว่าจะเป็นตัวชี้ตัวเปลี่ยนแปลง ถ้าพวกนี้ได้ได้ไปต่อกันเนี่ย นะครับมันหยุดยากมาก ในวันเวลาที่ประชาชนอ่อนแอสุดๆเนี่ย นะครับและพวกเราเองเนี่ยนะครับก็มีโซ่ล่ามขากันทั้งนั้น ขยับทีก็โดนทีนะครับคือทุกเรื่องก็พร้อมคือพร้อมที่จะมาจัดการทั้งที่จริงนั้นเนี่ยนะครับ มันควรจะเป็นหน้าที่เฉพาะพวกเราอะ คนที่ไปเอาไอ้พวกนี้มาเนี่ย ระยะเวลายังไม่ถึงปีเนี่ย จะสร้างความชิบหายกับชาติบ้านเมืองขนาดนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่ถ้าใครปล่อยปละละเลยกันต่อไปไม่เห็นเลยว่ามันกำลังจะสิ้นชาติ และเนี่ยนะครับคือลำพังพวกเรานี่หยุดยากนะ มันหยุดเรายังง่ายกว่าแล้วซึ่งก็พยายาม
เออ
ซึ่งหมูมากเราหยุดมันหยุดยากเพราะผลประโยชน์มันมาก
อืม
นะครับทั้งผลประโยชน์ซึ่งหน้าผลประโยชน์อื่นใด เยอะแยะกันไปหมด ทีนี้อำนาจกับผลประโยชน์เนี่ยครับคนที่หิวสองอย่างนี้เนี่ย มันนำพาเนี่ยนะครับ สู่การทำทุกเรื่องราว ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเรื่องบ่อนนี่ก็ปล้นกลางแดดเลยนะเนี่ย นะครับปล้นกลางแดด
ใช่ใช่
สามสิบปีได้สามหมื่นห้าพัน
อืม
มันเอาไม่รู้กี่ล้านล้านนะ
เออ
อืม
ต่อหนึ่งแห่งนะ
อืม
แล้วถามว่านี่นะครับทำไมเราไม่ไปดูว่าไอ้ที่มาเก๊าเนี่ยแม้กระทั่งสิงคโปร์
อืม
ปีหนึ่งก็มีรายได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความหลังจากนี้ไปเนี่ย ผมอยากให้คนที่มีหน้าที่เนี่ยนะครับแล้วก็มีความรู้ในแต่ละเรื่องเนี่ย นะครับร่วมกันสำแดง พลังในการทำหน้าที่ ช่วยอธิบายความกัน เพราะมันหยุดยั้งกันยากเหลือเกิน นะครับพอทำท่าหน่อยมันก็ คือเขาก็ลุกคืบได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับและผมก็ห่วงกันจริงๆว่า ว่านี่นะครับว่าเราจะหยุดไอ้พวกนี้ได้ยังไง พยายามที่บอกว่าเอาเนี่ยนะครับถึงไหนประชาชนเดือดร้อนก็เป็นเงินสด
อืม
ซึ่งมันก็จะไม่มีทางยอมหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าได้เงินสดมันเดินเรื่องไอ้ไอ้คอนโดเก้าสิบเก้าปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ผลประโยชน์มันมโหฬารขนาดนี้แลนด์บริดจ์นะครับไอ้ที่สามแสนไร่ถ้าโครงการครบวงจร อาจจะมีมูลค่าเกินยี่สิบล้านล้าน
ใช่
บวกที่ดินการก่อสร้างทุกชนิด
โอ้
และก็เก้าสิบเก้าปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขตคนไทยห้ามเข้าก็คง คนที่นะครับพี่น้องใต้จะขึ้นกรุงเทพคนที่ลงมาจากแต่ละภาคลงไปภาคใต้ก็คงจะมีกำแพงข้างถนนสูง
อืม <laughs>
คือในไอ้นั่นก็เหมือนอาณาจักร
เออ
หรือว่าจะให้มุดดินไปข้างบนก็เป็นของพวกมัน
อืม
เรากำลังจะเจอสภาพอย่างนี้ถามว่าเราจะไปหยุดยังไง
อืม
หยุดยากมากที่สุด และเราเองก็เนี่ยครับที่ผ่านมาเวลาไปต่อสู้เนี่ย
อืม
นะครับ มันเราไม่เคยเจอโครงการใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องอำนาจก็เรื่องอำนาจ เรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะครับใหญ่ให้ตายที่ผ่านมายังไม่เท่านี้เลย
อืม
แล้วมันก็ไม่มีเรื่องต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะในอดีตอะ
แล้วแล้วทุกเรื่องเวลานี้ต่างชาติเรื่องความมั่นคงที่เป็นต้องขออธิบาย ข้างในนี่ลันลาคือทำให้ชาตินี้อ่อนแอ
อืม
อืม
อะไรที่จะเป็นผลประโยชน์ชาติได้ยกให้เขาหมด
อืม
ในชาติก็สูบเลือดกันเอง
อ่า
นะครับแล้วก็เปิดประตูให้ต่างชาติเข้ามา
อืม
นี่อีก
นะครับก็ขนาดของศรีอยุธยามันยังไม่รอด
อืม
นะครับแล้วยุคนี้เราจะรอดอะไรกับกับกับสภาพการปัจจุบัน
จริงจริงๆแล้วเนี่ยในขณะเนี้ย ประเทศไทยนี่รองรับผู้อพยพอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งคุณอาจจะเห็นเป็น แรงงานกลุ่มชาติพันธุ์แรงงาน
อ่า
พม่าเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้อพยพจากจากพื้นที่ตรงนั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ที่มาในไทยในขณะเนี้ย มันก็เป็นผู้อพยพจาก จากอิสราเอล จากอเมริกาจากยุโรป
อ๋อ อ๋อไม่ใช่แค่สงคราม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้มันก็อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วตรงรัสเซียยูเครนเข้าอยู่ในเมืองไทยกันเต็มหมดแล้ว
ตรงนี้ จากทั่วโลก อ๋อ
คือไหลเข้ามาในประเทศนี้โดยคนไทยเราก็ไม่รู้ตัว
อืม
เพราะเราก็ยังหาเช้ากินค่ำกันอยู่
อืม
นะครับกำลังมุ่งเนี่ยนะครับที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของส่วนตัวกันอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
และขนาดนี้นะครับแต่ต่างชาติก็รุกเข้ามา ข้างในก็วางแผนขายชาติ
อืม
อืม
ถามว่าถ้าเราจะเหลือยังไง นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า หลังวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเศรษฐารอดก็เป็นอีกแบบหนึ่งแหละ
อืม
อืม
ไม่รอดนี่นะครับอย่างน้อยที่สุดโครงการต่างๆเนี่ย คนที่มาใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องไม่เอาสิ่งเหล่านี้เข้าไป
อืม
อืม
เพราะมันสุ่มเสี่ยง นะครับต่อความชิบหายวายวอดของประเทศไม่รู้จะใช้คำไหน
ใช่
นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องมันคือผลประโยชน์และเราเองก็เห็นแล้ว นะครับการลงมือเราไม่กี่วันเราเห็นเลยว่า ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายเลย มันเต็มไปด้วยความยากทั้งนั้น
ใช่
นะครับ คือบรรยากาศการเมืองเนี่ยนะครับในประเทศไทยผมว่ามัน เรื่องพรรคการเมืองมันยังเป็นเรื่องเล็กกันต่อไป
ใช่ใช่
นะครับไอ้เรื่องที่กำลังจะเจอนี่มันมันเรื่องใหญ่ คือผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับพรรคประชาชนอะไรนี่เลยนะ
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องมีเรื่องกันต่อ และที่สำคัญที่สุดเขาทำโครงสร้าง ปรากฏตัวเนี่ยเป็นระยะสั้นเท่านั้นเอง เพราะเอาคนที่อยู่ใน สี่สิบสี่ สส
มาเป็นกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งมีระยะเวลาอันจำกัด เพราะฉะนั้นจะพูดจะนำเสนออะไร ก็รู้อยู่แล้วว่าปลายทางชีวิตมันเป็นอย่างไร และมันจะไม่นานด้วยไม่ไม่นานในแง่ที่ว่า ถ้าปปช.ไต่สวนเสร็จนะครับแล้วก็ส่งเรื่องศาลฎีกา แล้วก็ถ้าศาลฎีกาประทับรับเนี่ย
อืม
ก็สามอาจจะสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่โดยหลักก็คือสั่งนะ
อืม
ก็คือหมายความว่าไม่กี่เดือนเองนะ
ใช่ใช่
จำนวน สี่สิบสี่ สสเนี่ยนะครับซึ่งก็บางส่วนก็เป็นอดีตไปแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถปฏิบัติในหน้าที่สสได้คืออย่าคิดว่านาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เขาสำแดง นะครับเขาก็รู้ปลายทาง
อืม
คือถ้าเขาอ่านเรื่องการล้มล้างการปกครอง อ่านเรื่องคำพิพากษายุบพรรค คล้องเรื่อง สี่สิบสี่ สส คิดรอดนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ คือมันหาทางรอดยากมากนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไป หลายคนอาจจะมีความวิตกกังวลนู่นนี่นั่นแต่ว่าผมมองดูว่าเขาสำแดงเต็มที่เพราะเขามีเวลาจำกัด
อืม
เพราะนี่เป็นภารกิจชั่วคราว มาเพื่อไปนะ
อ
เพราะฉะนั้นืนี่ก็บทยักษ์กันเสียหน่อย
ม
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่า ปลายทางนั้นนะครับโทษทางการเมืองถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเนี่ย ก็เห็นปลายทางบุคลากรทางการเมืองนะครับระดับตัวตึงทั้งหลายแทบจะหายไปทั้งกระดานตรงนั้นเลยนะ
อืม
โอ
นะครับนี่คือนี่คือข้อเท็จจริงพอดูรายชื่อเนี่ย
้
นะครับจำนวนสี่สิบสี่คนเนี่ย นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นพวกพิธานี่ก็อยู่ในนั้นด้วยนะ
ใช่
โทษสิบปีนี่ว่าหนักนะ แต่นู่นนะตลอดชีวิตเลย แล้วก็หนทางมันก็ไม่ไกลแล้วหาเส้นทางนี่รอดยากมาก แต่ว่าอย่างที่ผมได้อธิบายความว่า
อืม
คือณขณะนี้เนี่ยนะครับ ระหว่างคำว่างูงูเห่ากับหนอนเนี่ย
เออ
มันก็เป็นทักษะ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่า คือในแวดวงการเมืองมันเป็นตลาดแคบ
ไอ้หนอนนี่ก็คล้ายๆฝากเลี้ยงใช่ไหมคะ
เพราะเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยนะครับถามหลายคนก็บอกเอาแล้วทำไมที่คุณจตุพรบอกว่าจะมีการอพยพ
อ่
อืม
นะครับความจริงเราก็ส่งสัญญาณเตือนในพวกนี้เหมือนกันไปทำการบ้านเลยนะ
า
อืม
แต่อีกทางหนึ่งก็คือหมายความว่า ไอ้คณะเนี่ยนะครับที่มีหน้าที่ในการจ่ายเงินเนี่ย เขายังไม่ชัวร์วันที่สิบสี่
อ๋
อืม
ยังไม่ชัวร์ในวันที่สิบสี่ก็คือยังไม่เห็นไพ่วันที่ยี่วันที่สิบสี่
อ ไม่อยากจะเสียตังค์ฟรี
เพราะ เพราะวันที่สิบสี่ถ้าเศรษฐารอดจ่ายตังค์ฟรี
อืมใช่ใช่
อ่า
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับและก็มันก็สมประโยชน์กัน ถ้าเนี่ยนะครับไม่ไปตามจุดนัดในวันที่เก้าก็โดนถล่มทลาย
อ่
อืม
แล้วก็ถึงหลังสิบสี่นี่ครับเกิดเหตุการณ์มันผิดพลาดมาเนี่ย
า อ่า
หายทั้งโซ่หายทั้งลิงเลยที
อ่
ใช่
นะครับมันก็เจอปรากฏการณ์นี้นะครับ
า
เพียงแต่ว่า การเมืองนั้นเนี่ยมันคือนักการเมืองมันรู้กันหมด
รู้รู้
นะครับว่าใครเป็นนะครับใครที่รับการประสานงานแล้วก็มีการดูแลกันตามลำดับนั้นเนี่ย
อืม
อย่างที่บอกว่ามันเป็นตลาดแคบวันนี้จึงไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีนะ
อ
อืม
นะครับยังเป็นงูเห่าไม่ได้ก็เป็นหนอนไว้ก่อน
ืม อ
อืม
นะครับแต่ว่า
ืม
เรื่องจำนวนคงไม่มีความจำเป็นอะไรสำหรับพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลแล้วแหละเพราะว่า นะครับจะเหลือกี่คนยังไม่รู้เลย
อืม
นะครับในจำนวนสี่สิบสี่คนเนี่ยมันจะหายไปอีกแต่ว่า สิ่งที่มากกว่านั้นคือบุคลากรทางการเมือง ซึ่งมันสร้างกันไม่ทันหรอก
อืม
ใช่
นะครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นลักษณะเฉพาะตัวคนการเมืองเนี่ยกว่าจะผลิตได้เนี่ยนะครับสร้างได้แต่ละคนเนี่ย
ใช
นะครับให้มาครบเครื่องกันนั้นเนี่ย
่
ในทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่ที่ยากมากนะครับบางคนเป็นผู้แทนราษฎรได้แต่ว่าความเจนจัดทางการเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อืม
อืม
นะครับในสภาเราก็เห็นอย่างที่ผมบอกอะห้าร้อยคนน่ะแต่ละยุคมีทั้งห้าสิบคน
อืม
นะครับในจำนวนห้าร้อยที่เป็นคนการเมืองปฏิบัติการทางการเมืองได้เนี่ยก็บุญโขแล้วนั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงแต่ว่าไอ้ชุดสี่สิบสี่คนเนี่ย
อืม อืม
นะครับไอ้นี่แทบหายวับไปกับตานะ
อ่าตัวตึงทั้งนั้น
อืม
ชุดใหม่
อืม
นะครับ คือแม้กระทั่งว่าจะไปเลือกตั้งครั้งหน้าก็ตามแต่มันการผลิตคน นะครับที่มันเท่าๆกันเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะฉะนั้นผมว่า หนทางข้างหน้านี่เราอย่าไปตื่นเต้นกับหลายคนเนี่ยนะครับไปตื่นเต้นกับสิ่งที่ที่เขาแสดงกันเนี่ย
อืม
นะครับเขาแสดงเต็มอยู่แล้วเพราะเวลาจำกัด
ใช่
นะครับเหมือนกำลังรอเราเดินไปที่หลักประหารนะ
อืม
มันหนึ่งก็คือจะทำตัวแบบฉี่แตกหรือจะทำตัวเข้มเข้มแข็งมันตายเท่ากันนะ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เขาก็ต้องสำแดงเต็มเพราะว่าเวลาที่ ที่ที่เขาจะต้องถูกจัดการตัดสินตลอดชีวิตอ่ะ มันใกล้เต็มที่นะครับนี่คือข้อเท็จจริง แต่ว่าเนี่ยนะครับวันที่สิบสี่เราก็ต้องต้องดูผมเองหารือกับพี่นกเขาก็ตามลำดับเพราะว่ามันจะเป็นรอยต่อตามลำดับ อยู่ก็จะเป็นปรากฏการณ์หนึ่งเพราะสี่โครงการนี้เดินเต็ม
ใช่
นะครับไม่อยู่ ปัญหาว่าคนที่มาจากถ้ามาจากแหล่งเดิม
อืม
นะครับพรรคหลักเหมือนเดิมพวกนี้ก็เดินต่อ
อืม
นะครับคนละพรรคผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
นะครับไม้แรกไม่กล้าไอ้เรื่องเก้าสิบเก้าปีผมว่า ถ้าเป็นมาจากพรรคการเมืองอื่นจะไม่กล้าเด็ดขาด เพราะมันสุ่มเสี่ยงนี่ไม่นับเรื่องบอล
อืม
นะครับกับผลประโยชน์เท่านี้ นะครับแลกกับไม่ได้กับความเสียหายของชาติและรวมกระทั่งที่ดินแลนด์ปิดสามแสนไร่นั้น เราเองนั้นเนี่ยนะครับคือมันต้องติดตามสถานการณ์ทุกอย่างและก็อย่างที่บอกว่า การเมืองระบบตระบัดสัตย์กันแบบนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จับได้ไล่ทันจับให้มันขั้นให้ตายได้ทุกเรื่องราวหรอก แต่ว่าปลายทางอย่างไรเนี่ย นะครับหางมันก็โผล่ก็โผล่วันยังค่ำ นะครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของประชาชนที่เราก็มีความวาดหวังกันว่า เหลือเพียงเนี่ยนะครับส่วนสำคัญที่จะหยุดยั้ง
อืม
นะครับนี่ไม่นับส่วนอื่นๆนะครับที่มีหน้าที่ผมก็มีความวาดหวังนะ นะครับทั้งที่รู้ว่ามันยากนะ
ยากยากยาก
กับผลประโยชน์ที่มันเห็นมันยากเหลือเกินของเรามันมีมีมีเพียงแค่ปากเปล่า
อืม
นะครับน้ำลายเหนียวนะครับชะตากรรมก็ยังไม่แน่นอน นะครับอะไรก็ไม่ชัดทั้งอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากที่สุดผมก็มีความเห็นกันว่า นะครับหลังจากสิบสี่เนี่ยที่ต้องพูดเน้นก็คือหมายความว่า เราต้องคิดกระดานข้างหน้านะครับรูปแบบอย่างไรนั้นนะครับมันยังไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จหรอก นะครับวิธีการแต่ละอย่าง นะครับอาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
นะครับและรวมกระทั่งว่า นะครับประชาชนรอบนี้เนี่ยนะครับต้องวางเรื่องสีเสื้อกันออกทั้งหมด แต่แล้วก็เอาชาติบ้านเมืองมาเป็นหลักแล้วหาประเด็นร่วมกัน
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเป็นหนึ่งเดียวมันแม้ว่าจะไม่ได้หนึ่งเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นเรื่องของผู้รักชาติบ้านเมือง นะครับเห็นภัย และจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องชาติ ผมพยายามจะบอกว่าเป็นทีมชาติไทย นะครับวางวางเรื่องราวส่วนตัวลง เอาเรื่องบ้านเมืองให้เป็นเรื่องหลักเอาเรื่องประเทศเนี่ยนะครับให้มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็หยุดยั้งนะครับแต่ละประเด็นที่สร้างความหายนะชาติผมเชื่อว่าถ้าคนไทยลุกฮือขึ้นมาจริงๆจะใช้เวลาที่สั้นที่สุด
ใช่
นะครับเพราะว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับเริ่มต้นในประเด็นที่คนไม่เข้าใจ มันอาจต้องใช้เวลาแต่ผมเชื่อว่า กับความหายนะของชาตินะครับจะทำให้คนไทยเนี่ย นะครับไม่สามารถที่จะทนได้และเขาสำแดงพลัง แต่เขาไม่เห็นเนี่ยนะครับเห็นว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นเขาไม่ลงมือกับพวกเราขนาดนี้หรอก
อืม
แต่ว่าเพราะเขาก็เห็นอาการ ของประชาชนแล้วว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรเรื่องกระแสเรื่องเงินสดวันนี้ไปหมดทุกที่นะ
อืม
ไม่เอาเงินดิจิตอลจะเอาเงินสดเนี่ย
อืม
นะครับไปทั่วทุกหัวระแหง
ก็ยันวุฒิสภา
แล้วถ้าถ้า เอ่อถ้าทำสำเร็จเงินสดนี่เท่ากับว่าเป็นโครงการร่วมโดยพี่น้องประชาชนนะ
อ่า
ไม่ใช่โครงการของรัฐบาลไม่ใช่โครงการของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่นะเออ
อ่าเพราะว่าไอ้นี่ไปไปเอามาเอง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเอาเป็นดิจิตอลก็หนึ่งหมื่นเท่ากับสองพัน
อืม
เป็นเงินสดหมื่นคือหมื่นแต่เป็นหนี้สามหมื่นเนี่ยนะต้องไปร่วมกันใช้นะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันมีปัญหามากนะ และเงินหมื่นสำหรับคนจนในขณะนี้เนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
แต่ความนี้นะครับเหมือนเหมือนต่างประเทศ เหมือนสิงคโปร์เนี่ยนะครับฐานะดีให้สองร้อยเหรียญ
อืม
นะครับดีขึ้นมาหน่อยให้ห้าร้อยเหรียญจนสุดให้แปดร้อยเหรียญเอาเข้าบัญชีประชาชนเลย วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันก็คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าวันนี้เอาเข้าบัญชีเนี่ย
อืม
นะครับทุกคนมีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว นะครับและไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร แล้วก็ประชาชนจะใช้อย่างไรก็ต้องช่างหัวเขาอะไอ้นั่นแหละคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะห้ารอบหกรอบนะครับไม่ใช่ไอ้วิธีการเอาสินค้าเนี่ย มันอธิบายเนี่ยนะครับพายุหมุนสี่รอบไม่ได้เลย นะครับเพราะว่ามันกระจุกเฉพาะโรงงานผู้ผลิตที่ถูกล็อกสินค้าเข้าร้านสะดวกซื้อเท่านั้นเอง นะครับก็วาดหวังกันว่านะครับหลังจากสิบสี่เนี่ย เราควรนะครับที่จะมาคิดอ่านร่วมกัน นะครับส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไร นะครับการนัดปรึกษาหารือจะเป็นอย่างไร นะครับคืออย่างน้อยที่สุด เราจะได้ปรึกษาหารือกันว่า เราจะ ต่อสู้เรื่องนี้ในการรักษาความเป็นชาติบ้านเมืองของเราได้อย่างไร นะครับโดยการระดมความคิดเห็น ผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องประชาชน มีความเนี่ยนะครับรักชาติบ้านเมือง นะครับเราจะเห็นการรวมตัวของพี่น้องประชาชน นะครับจากน้อยไปหามากอย่างรวดเร็วที่สุด เราก็ผ่านในแต่ละเหตุการณ์กันมามาก ถ้ามันจุดมันใช่นะครับและเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราทุกคน และพวกเราไม่มีผลประโยชน์อื่นใดนะครับไปเกี่ยวข้องทั้งสี่โครงการไม่ว่าจะมุมใดก็ตาม แต่เป็นเรื่องชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น ก็สื่อความเลยนะครับคือในแต่ละส่วนก็เริ่มผมว่าเสียงเริ่มดังก็ตามลำดับนะ
ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าประชาชนจะนิ่งเงียบแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเริ่มที่จะแสดงปฏิกิริยานะครับค่อนค่อนข้างมาที่จะเห็น ภัยทั้งสี่ข้อนี้ นะครับนี่ไม่นับไอ้ปฏิบัติการฉับพลันจากต่างชาติในเรื่องของสงครามในวันข้างหน้าแต่ถ้าสี่เรื่องนี้เราปกป้องไม่ได้อย่าคิดปกป้องนี่นะครับไอ้เรื่องที่ตามมาจากภัยความมั่นคงนะ นะครับเราจะสูญเสียกันทีละกระดานนะครับก็วาดหวังว่าได้เวลาแล้วเนี่ยนะครับจะได้นัดหมายมาปรึกษาหารือกันเบื้องต้นว่าเราจะทำอย่างไรและหลังจากนั้นหลังจากฟังความกันครบถ้วนนะครับเราก็มาร่วมในการตัดสินใจกัน
อืม